ตอนทำเข็มกลัดกันเถอะ
โอ้ยยอดไปเลย นี่นายสะสมทั้งหมดเลยเหรอเนี่ยฮะซินิโอ
ใช่สิ ฉันสะสมเข็มกลัดตั้งแต่สมัยอยู่ชั้นอนุบาลแล้วล่ะ
ตั้งแต่อนุบาลเลยเหรอซึเนโอะเก่งจริง ๆ เลยนะ
โธ่เอ้ยไม่เท่าไหร่หรอกน่ามียังไม่ถึง100อันด้วยซ้ำไป
จริงสิ งั้นฉันสะสมเข็มกลัดมากดีกว่า
เอ๊ะโนบิตะนั่นเหรอ อย่าดีกว่านะ เงินเก็บของนายน่ะยังไงก็มีไม่พอหรอก
จริงด้วยอย่าเสอะดีกว่าโนบิตะ
อะไรกัน ยังไม่ลองเลยจะรู้ได้ยังไงกันเล่า
จะเหรอให้เอาเข็มกลัดออกมา300อันงั้นเหรอ
ช่วยหน่อยนะ ฉันอยากเอาไปอวดซึเนโอะบ้างนะ
โอ้โหตั้งเยอะให้ตายที่นายดิแบบนี้ทุกทีเลย
โอ้นายมีด้วยเหรอเนี่ย
อ่ะคือจะว่าไปมันก็มีอยู่หรอกนะนี่ไง
อ้าเหรอฉันขอให้นายเอาเข็มกลัดออกมาไม่ใช่กล้อง
รู้แล้วแล้วนะไปกันเถอะไป
เอ้าแล้วจะไปไหนล่ะ โดราเอมอน
มาเลยมาเลยนายคอยดูให้ดีเถอะนะ ชึบเอ๊บ นี่แน่เอาแล้วนะมาเรียบร้อยแล้วหนึ่ง
ยุ้ย กลายเป็นเข็มกลัดแล้ว
นี่ไง เป็นไงเข้าใจหรือยังใช้กล้องเนี่ยถ่ายจะกลายเป็นเข็มกลัดเรียกว่ากล้องทำเข็มกลัดไงนายก็ใช้กล้องเนี่ยทำเข็มกลัดเยอะๆ
โอ้ยดีจังเลยเอาล่ะเดี๋ยวจะทำให้เยอะๆเลยนะ นั่นมาแล้ว ซุปเปอร์คาร์เรียบร้อย
ดีมาก
โดราเอมอนเก็บไว้ทีสิ
เอาเข็มกลัดใส่รวมในถังนี่เลยนะ
อ่ะ เข็มกลัดรถบัส ทีนี้ก็เข็มกลัดรถตำรวจเข็มกลัดรถบรรทุก
เงี้ยเอามา
ฮ่าโดราเอมอนมีแต่เข็มกลัดรถที่มันน่าเบื่อเนอะถ่ายอย่างอื่นไม่ดีกว่าเนอะ
อะไรเอ้า
เอาคือเราต้องทำเข็มกลัดให้เยอะๆแล้วก็สวยๆด้วยไงเอาก็ขอยืมคอปเตอร์ไม้ไผ่ด้วยดิ
จะเฮ้อ ตรงไหนตรงไหน
เอาตรงนี้เหรอ โอ้มีแต่เรือสินค้าเลย
โธ่อย่าเรื่องมากเลยนะเรือสินค้าก็สวยเหมือนกันนั่นแหละ
เอาก็ได้ งั้นนี่เราไปสวนสัตว์กันดีกว่า
เดี๋ยวรอด้วย
โอ้
อ้าววันนี้สวนสัตว์มันปิดนี่นะเอาไงอ่ะ
โอ้ยโชคไม่ดีเลยฮะแล้วทีนี้จะทำเข็มกลัดครบ300อันได้ยังไงอะ ไม่มีทางแน่เลยนี่โดราเอมอนมีวิธีเพิ่มเข็มกลัดเยอะๆไหม
อ๋อจริงสิหนังสือรูปไหมเล่าถ่ายจากหนังสือรูปมาเป็นเข็มกลัดก็ได้นี่นะ
โอ้นายนี่ฉลาดจังเลยเอาล่ะที่บ้านมีหนังสือรูปเยอะแยะเลยนี่รีบไปถ่ายกันดีกว่าเนอะ
ม่อนนะอย่าง เอาแล้วนะเริ่มจากหนังสือสัตว์ประหลาดแล้วกัน
โอเค อ้าวเสร็จแล้ว
ละเอาต่อไป
อะได้แล้ว
อ่ะงั้นต่อด้วยตัวนี้อ่ะ
โอเค
ต่อด้วยนี่เลยอ่ะ
โอเค
แล้วก็นี่ด้วยอ่ะต่อไปทำเข็มกลัดแมลงกับดอกไม้กันเถอะ
โอเค ก็ดีเหมือนกันเนอะทำไว้หลายๆอย่างเลยดีกว่าเนอะ
แล้วก็ทำเข็มกลัดดาราหนังด้วยแล้วกันนะ
โอเค
โอ้โหชักชักชักเยอะแยะนี่ไง
อ่ะ
จะเต็มถังแล้วเอ้า
โอ้ยแค่นี้ก็ได้สัก300อันแล้ว
โอ้ยน่าจะเกินแล้วมั้ง
เออดีละงั้นฉันไปตามพวกเซนโดมาเลยดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวก่อนที่โนบิตะ แค่นี้เซเดโอต้องดูถูกอีกแน่เลยนะ
ฮะ เออนั่นสิว่าทำไงดีอะ
เรื่องแบบนี้นายคิดเองซะบ้างสิ
แหม
อย่างเช่นทำเข็มกลัดอะไรสักอย่างที่เซเดโอเขาชอบที่สุดเลย
ฮะ ที่ซเนโอะชอบที่สุดเหรอ
อย่างฉันนะ ถ้ามีเข็มกลัดโดรายากิก็คงจะอยากติดไว้ที่หน้าอกเลย
อ่ะใช่แล้วซเนโอะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของนักร้องซากุระดะ
ซากุระดะจังเหรอเอองั้นก็ทำเข็มกลัดกันเลยสิ เอาละ นี่ไงนี่ไงนักร้องซากุระดะจังไง
ให้มาถ่ายรูปนี้เหรอ
ไอเดียฉันดีไหมเอาเลย
โดราเอมอนคิดได้ขนาดนี้ก็เยี่ยมแล้วล่ะเนอะ <laughs> เอาละ
ถ่ายเลย
โอ้โห
นี่อ่ะ
อ๋อ
ว้าว
เป็นไงบอกแล้วว่า300อันมีอยู่แล้ว
มีเป็นพันได้เลยมั้งเนี่ย
นี่เข็มกลัดนายหมดเลยเหรอเนี่ย
ไม่เชื่อก็ลองหยิบดูดิ
โห
โหโอ้โหไหนดูสิ
ใช่เหรอ ว้าวมีสัตว์ประหลาดมีซุปเปอร์คาร์ด้วย
ฮะ
มีเข็มกลัดแพนด้าด้วยล่ะ
อ่ะ
โถ่เอ้ยแค่มีเยอะอย่าเพิ่ง คุยเลยนะ
มาเริ่มแล้วโนบิตะ
ทำไม
อาป๋าซื้อมาจากอเมริกาเลยด้วยอะเห็นหรือเปล่า
เหรอ ฮ่อของฝากจากอเมริกาเหรอแต่อยากให้นายดูเข็มกลัดอันนี้ของฉันก่อน
ฮะนั่นมันเข็มกลัดซากุระดะโมโบเอะนี่
ที่จริงมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะยังอวดไม่ได้อ่ะ
เอ๊ะแต่ว่ามันมีขายที่ไหนอะ
ไอ้ที่ไหนนะ
อ๋อโนบิตะอย่าแกล้งกันเลยนะบอกฉันหน่อยเถอะ
ไม่บอก
ปัดเธอนะสาธุเราช่วยบอกหน่อย
แหมยอมทำขนาดนี้ถ้าไม่ยอมบอกก็คงใจดำเนอะ
อ่ะจริงเด้นะ
เข็มกลัดนี่น่ะทำขึ้นจากกล้องนี้ไง
เฮ้
เฮ้ย
ฮะ
โนบิตะได้อย่าโม้ดีกว่านะ
ใครบอกว่าโม้เรากล้องเนี่ยเป็นกล้องสำหรับทำเข็มกลัดเลยแหละ
จริงเหรอเนี่ย
งั้นฉันทำให้ดูนะลองทำเข็มกลัดโดราเอมอนให้ดูแล้วกันนะ นี่ละทีนี้แค่เปิดฝาอย่างนี้เห็นไหมแค่นี้ก็ได้เข็มกลัดโดราเอมอนแล้ว
ฮ่าฮ่า
โอ้สุดยอดไม่น่าเชื่อ
โอ้โห นั่นสิ
ถ้างั้นทำเข็มกลัดรูปทุกคนด้วยดีกว่ามะ
เออจริงด้วยเนอะ
อ๋อเดี๋ยวสิฉันขอไปเปลี่ยนชุดก่อน
ฉันด้วย
อ่ะ <laughs> ไม่เห็นจะต้องเปลี่ยนชุดเลยนี่เนอะ
แหมพวกนั้นคงอยากจะสวยหล่อกันทั้งนั้นแหละ
เรามาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
ฉันไม่มีชุดหล่อๆก็อะไรชุดเดิมนี่แหละ
ดีแล้วล่ะแบบนี้สมเป็นใจแอนแล้วล่ะเนาะ
งั้นเหรอ
อ่ะแล้วซเนโอะอ่ะ
หมอนั่นก็คงเจ็บใจเลยไม่กล้ามาละมั้ง
โถ่เอ้ยไม่เห็นจะต้องคิดมากแบบนั้นเลยนี่
เอาละโนบิตะรีบทำเข็มกลัดให้เราเร็วๆดิ
โอเคเริ่มจากชิซุกะก่อนแล้วกัน
โอเคเอาละนะ
เอาแล้วนะ
ฉันถ่ายด้วยดีกว่า
เอ้าโดราเอมอนอย่าทำแบบนั้นสิ
เออนะไม่เป็นไรหรอกนะอยากถ่ายด้วยอ่ะ
โอ้ยทุกทีเลย
ฮะ ยายก็ว่าอ่อย
อ๋อ
เพราะว่าฉันแอบเปลี่ยนกับกล้องของเล่นนั่นยังไงล่ะ พวกนั้นมาถ่ายรูปนี้ไปทำเข็มกลัดนี่เองงั้นเราก็ต้องนี่ ว้ายว้ายว้ายหมาหมา ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับหมากัด ช่วยด้วย เจ็บเจ็บหมากัด
อ๋อนั่นไงซึเนโอะเป็นคนขโมยมาจริงๆด้วย
ดูเข็มกลัดอันนี้สิ นี่
เฮ้ยเข็มกลัดอันนี้ก็เหมือนกัน
ตลกชะมัด
เข็มกลัดแบบนั้นอย่าเอาไปให้ใครเขาดูนะ
ซึเนโอะ
ฮะ
โดนหมาฟาดจนหมดแรงแล้วอับอายด้วย
เอา
อ้า
ดูดิ
ว ว้าว
เจ็บก้นเลยอ่ะ